สวัสดีค่ะ ทีมงานเกม 9yin นะคะ วันนี้เราก็จะ มาอยู่กันต่อนะคะ กับการลงผาพายุเมฆนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตตั้ง อาวุธสักครู่หนึ่งนะคะ อืม โอเค การลงผาพายุเมฆนะคะ อย่าลืมนะคะ ว่าจะต้องเป็น วี ไอ พี ด้วย เราถึงงานไหนกันแล้ว เราถึงชั้นนี้ใช่ไหม ไม่เคยมีมาก่อนชั้นสอง โอเค เริ่มเลยนะ กำลังคิดอยู่ว่ามันจะโหดไหม เพราะว่าครั้งที่แล้วที่เราลงนะคะ มอนค่อนข้างจะดุพอสมควรนะคะ ฉางเฟิงผู้บ้าคลั่ง จอมยุทธน้อยได้โปรดลงมือ เฮ้ย ตัวนี้มันไม่ตีเราก่อน เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ทำไมมอนตัวมันสูงจังวะ ดูดิ <laughs> นี่มันผู้ชายตัวสูง คุณพระ คือต้องแหงนหน้ามองนะคะ สนุกพอหรือยัง อู้ มึน ท่านแน่ อันนี้เขาใช้ skill อะไรอะ กิจปะ ใช่ปะ กิจเนาะ เสียงเกมเบาไปไหมอะ ทีมงานตีไม่ลดเลยวะ อู้ เกลียดอะ มึนเก่ง ดูดิ มึนอีกแล้วอะ เสียงเกมเบาหรือว่าหูฟังทีมงานมันในนี่วะ พอดีเปลี่ยนหูฟังใหม่นะคะ รู้สึกบอสตัวนี้จะได้ถึก ไม่ ไม่ได้ถึกได้เลือดเยอะปะ เนาะ แต่ว่าเรื่องในส่วนของ debuff นะคะ ก็จะเป็น มึนนะคะ ดีมึนเข้าไป วัฏจักรอเวจีชอบชื่อจัง พยายามอย่า <laughs> อย่าต้อนจนเขาตกน้ำนะคะ เลือดรีนะคะ เคยโดนมาแล้วนะคะ เดี๋ยวดีดดีดกลับไปก่อน <laughs> ใจเย็นๆไอ้หนู คือตอนนี้พยายาม ถ้าเกิดผลักได้จะผลักเขากลับมาตรงกลางเวทีนะ หรือเออทำไมเราทำไมเราไม่วิ่งมากลางเวทีแล้วให้มันวิ่งตามวะ <laughs> โอ้โห skill อย่างไกล วิ่งตามหน่อยไหมล่ะพ่อ ดูดิ ฮันแน่มีความกวนประสาทนะเราอ่ะ ด้วยมันไม่ยอมตาม อ่ะ กวนตีละหนึ่ง <laughs> คือพอเราอยู่ไกลจัดมันก็ไม่ตามนะคะ งงมาก แล้วดูดิ สแต็กทีมงาน บ้าชิบ คือพอแบบว่าพอเราแบบ พอเราไปอยู่ไกลๆมันก็ไม่เดินตามไปตีเรานะคะ มันก็อาศัยการปาอาวุธลับแทน โอ้โห โคตรกวนตีน เฮ้ย ความจริงถ้าเกิดว่ามาอย่างนี้ใครใช้ดวงใจพุทธก็ดีนะคะ ยืนยิงแลกไปเลย ไม่ใช่อะไร ทีมงานกลัวมันชื่อหลุดนะ มาตีกันตรงเนี้ย เออ กลับไปเลย เอ้า ยืนจนสแต็กหมดก็ยังไม่ตาม อืม ผลักกลับไปเลย <laughs> ผลักมาอีกแล้ว เดี๋ยว เวลาจะหมดนะคะ สรุปคร่าวๆค่ะบอสตัวนี้เหมือนจะได้เลือดเยอะนะคะแล้วก็เน้นติดมึนนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่า <laughs> อันนี้ไม่รู้ว่ามันบังเอิญหรือว่ามันจงใจนะคะถ้าเกิดว่าเราอยู่ห่างกับมันมากเกินไปมันจะไม่ยอมใช้ skill อื่นเลยนอกจากการปาอาวุธลับใส่เรานะคะ งงมากเพราะฉะนั้นก็ระวังเรื่องชื่อหลุดกันดีๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปด่านถัดไปกันเลย เฮ้ย ด่านนี้เงี้ยว สรุปไอ้เขียวๆนี้ทำอะไรได้เนี่ย ตึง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  ลูกศิษย์ผาพายุเมฆเฮ้ยทำไมมีแต่ผู้ชายตัวสูง นี่คือนิยามของคำว่าสูงเท่าไหร่นะ <laughs> สูงเท่าไหร่ <laughs> โอเคเริ่มกันเลยดีกว่าเสียเวลานะคะ โอ้ล้มละหนึ่ง ผนึกกระบวนท่า สวยพี่สวย เสียเวลาแน่นอนนะคะชั้นนี้ ผนึกกระบวนท่าผนึกกระบวนท่าเก่ง เฮ้ยเดี๋ยวทีมงานแหลกปะวะ โอ้โหกาดอย่าตกเลยค่ะ โอ้โหหงุดหงิดอ่ะ โอ้โห จี้ปากอะพูดเลย ลดความเร็วผนึกกระบวนท่าควบคุม ผลักด้วยเนี่ย ใช้ skill ที่ตัวเหลืองเยอะๆเลยค่ะพูดเลยคือหงุดหงิดมากตอนเนี้ย โอ้โห very slowly ไอ้งุนงิด <laughs> คือแล้วคือเป็นคนที่หงุดหงิดง่ายกับเรื่องแบบนี้แล้วก็เจอแต่อะไรแบบนี้ก็ไม่รู้อ่ะ มันมีแบบพวกยากัน debuff ไหม ผนึกกระบวนท่า สแต็กหายเจ้าค่ะเอ้ย โอ้หงุดหงิดน่ะ คือจริงนะคะตอนนี้คือรอกด ulti กับ skill หนึ่งอย่างเดียวนอกนั้นคือกาดไว้เลย โอ้ทำลายกระบวนท่าด้วย คือพอจะทราบนิดๆแล้วนะคะว่าทำไมผู้เล่นบางคนเขา พี วี พี แล้วหัวร้อนนะคะ อย่าว่าแต่ พี วี พี เลยตีมอนก็หัวร้อนเนี่ยคือจริงๆนะทีมงานหงุดหงิดมากเลยอะ คือแบบไม่รู้มันจะ อะไรนักหนา <laughs> เข้าใจใช่ปะ คือแบบว่าเดี๋ยวมึนเดี๋ยวควบคุมดูดิ เดี๋ยวล้มเดี๋ยวบ้าเดี๋ยวบออะไรก็ไม่รู้ คือถ้าจะเก่งขนาดนี้เล่นคนเดียวไป <laughs> เรื่องของเรื่องคือแบบว่ามันมีจำกัดเวลาไง ถ้าไม่จำกัดเวลาก็ได้ทั้งวัน คลิปนี้น่าจะได้สักสามตัวนะคะ เพราะว่าดูจากเวลาที่ใช้แล้วคือแบบกินเวลามากเลย บอสตวงติงอะ คือบอสตัวนี้คือปวดหัวมากเลย แต่ทีมงานเชื่อแหละว่าผู้เล่นคงคงลงง่ายกว่านะคะ เพราะว่าด้วย เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ประสบการณ์ใช่ไหม ในการต่อสู้ที่แบบพวก debuff เยอะๆ ก็อาจจะแบบมีวิธีแก้ที่ดีกว่าของทีมงานนะคะ เขาเรียกว่าประสบการณ์มันต่างกัน skill มันก็ไม่มี delay อะเนาะ <laughs> เนี่ย คือแบบว่ามันกดอยู่สองท่าเนี่ยสามท่าเนี่ย เหมือน skill ไม่มี delay อะ อ่ะแน่แต่ชื่อหลุด ลอกกลับอุ้ยโอ้โหน่ากลัวว่ะ <laughs> เหมือนคนผูกคอตายเลย กระดูกข้างบนนะคะ อืม ต้องใจเย็นเบอร์ไหนวะ เจ็ดนาทีห้าสิบเก้าวินาที <laughs> โอเค ไปด่านต่อไปกันดีกว่า <sighs> ตีมอนอีกแล้ว ความจริงมันน่าจะค้าคากันเนาะ แบบว่าให้พักๆบ้างก็ดี ผู้เฒ่าเซียนสุรา จอมยุทธน้อยโปรดลงมือผ่าพายุเมฆ ทำอะไรอ่ะ พิชิตผู้นำภายในเวลาที่กำหนด อ๋อ เห็นชื่อมันเขียวๆ ก็คิดว่า โอ้ อีกแล้ว โอ้โห skill แรง skill แรงมาก เดี๋ยวเลย เดี๋ยว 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 เมื่อกี้โดนอะไรไปวะ ห้าพัน ดูดิ ตาย ปล่อยจอยแป๊บ ระงับวิชาตัวเบา skill แรงมากอะโดนไปห้าพันบ้าบอ อืม แต่ก็อย่าลืมนะคะว่าระบบนี้มันสามารถเรียกเพื่อนมาช่วยได้นะคะ ตรงนี้มันมีอะไรพิเศษไหมเนี่ย กำบังแปดครั้งจะได้รับสถานะหกวิถี มีอะไรพิเศษไหม ไม่มี ไม่มีแบบกลไกอะไรเลยเหรอ โดนห้าพันนี่แรงไปนะ ต้องออกจากวงโคจรมันนะคะ skill อย่าไปยืนรับ โอ้เราไม่ระงับวิชาตัวเบาก่อนด้วยนะ ตาเฒ่าเจ้าเล่ห์ นี่แน่ วิมันดูด มันดูด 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 ตาเฒ่าเจ้าเล่ห์ โอ้ มึนด้วย ขนาดตั้งรับยังเจ็บเลยค่ะตัวนี้ พยายามหลบ skill นะคะ อย่าไปยืนชน skill ต่อให้ดูดเลือดได้เมื่อกี้โดนไป ห้าพัน คืองงมาก ลงอันนี้ทีไรมือขวาปวดทุกทีเลย กดกาดจนเกร็งหมดแล้วเนี่ย อันนี้ถามจากใจเลยนะคะ การที่ว่าเราโดนซีซีแล้วหงุดหงิดนี่มันเป็นปกติของผู้เล่นไหม <laughs> หรือ หรือว่าทีมงานเป็นแบบเป็นประเภทหัวร้อน หัวร้อนง่าย คือหงุดหงิดมากเลยนะจากใจเลย โอ้โห แรงไปใส ถ้าตายนะคะ แนะนำว่าให้รีบเกิดนะคะ แรงมาก ดูดิ skill ไม่ติดการ์ดคือยืนไม่ได้เลยอะ หงุดหงิดว่ะ จริงๆนะเนี่ย คือ คือลงเสร็จหนึ่งด่านค่ะ เราต้องพักเลยอะ เพราะว่าแบบหงุดหงิดมากเลย อือฮึ เรามาสรุปบอสสุดท้ายกันนะคะ ก็คือเขาจะค่อนข้างตีแรงมากๆ เมื่อกี้พอดีว่าทีมงานเผลอกดผิดไปนะคะ ก็คือมันไม่ได้อัดไว้อะ ก็คือหนึ่งเลยนะคะ บอสค่อนข้างจะตีแรงแล้วก็มีการควบคุมนะคะ แล้วก็ สองนะคะ ก็คือเขาจะมีผนึกกระบวนท่า มีการมึนนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือเป็นบอสที่ซีซีค่อนข้างเยอะพอสมควร หุยชั้นนี้เล่นแล้วปวดหัวมากเลยอะ เออ ก็แนะนำนะคะว่าจบหนึ่งตัวแล้วก็พักก่อน <laughs> อย่าหักโหมนะคะ เพราะว่าแบบ เอาจริงๆนะ คือผาพายุเมฆเนี่ยมันเป็นดันที่ซีซีเยอะมาก แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าเราสามารถเรียกเพื่อนเข้ามาช่วยเราตีได้นะคะ ไม่ใช่ว่าเราจำเป็นจะต้องโซโล่อย่างเดียวนะคะ ก็คือ พอเข้าไปปุ๊บกดรายชื่อเพื่อนที่ออนอยู่แล้วมันก็จะมีเข้าชวนมาเข้าร่วมนะคะ เดี๋ยวเอาไว้มีโอกาสทีมงานจะอัดตอนที่เพื่อนเข้ามาช่วยไว้ให้นะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้ทีมงานลาไปก่อนนะคะ คิดว่าดูจากเวลาของคลิปแล้วน่าจะลงได้แค่สามชั้นนะคะ ก็เรียกได้ว่าสามตัวนี้หินโคตรๆนะคะ เพราะว่า debuff ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะคะ เดี๋ยว คลิปหน้าเราจะมาเก็บอีกสองตัวกันแล้วกันเนาะ ถ้างั้นเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ